สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ เสียงแหบๆหน่อยก็คือผมอัดสามคลิปในวันเดียวนะฮะก็ถ้าดูจากชุด costume ในคลิปก็น่าจะพอเดาได้ว่าอัดคลิปต่อจากคลิปไหนมานะครับ <laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อกคลาสลำดับที่ห้าหรือคลาสพิเศษนะครับผม คำแนะนำของผมคือกรุณาไปดูคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับ Master Class ก่อนด้วยนะครับ ง่ายๆและสั้นๆนะครับ สิ่งที่คุณต้องการอันดับที่หนึ่งคือปลด Master Class ก่อนนะครับ ตามด้วยเตรียมหิน skill ขั้นที่สามทั้งสิ้น อย่างละสิบก้อนอย่างที่เห็นเนี่ยเลยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ เพื่อที่เราจะไป craft สิ่งที่เรียกว่า Legend Tear Stone นั่นเอง นี่นะครับ ที่หน้า craft นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Legend Tear Stone หรือหิน skill รุ้งนะครับ เป็นหิน skill ขั้นที่สี่ วิธีการ craft ก็คือมันจะต้องการเศษกระจกห้าชิ้น บวกกับหิน skill ขั้นสามอ่าทั้งสามอันอันละหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดจะฟาร์มได้จากดัน skill นะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ห้าเป็นต้นไป แต่ชั้นที่ห้าเนี่ยจะเหมาะกับการทำ rank ห้า rank หกให้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะมา ปลดคลาสพิเศษเนี่ยผมแนะนำว่าเริ่มฟาร์มที่ชั้นหกนะครับ ก็คือควรจะทำเนี่ยตรงเนี้ยประมาณเลเวลแปดสิบห้านะฮะ อ่ะ พอฟาร์มวัตถุดิบครบครับ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ craft ไอ้เจ้า Legend Tear Stone เนี่ยสิบก้อนครับผม นี่เลยนะฮะ craft โชว์ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าหินรุ้งเนี่ย Legend Tear Stone นะครับ จะนำไปใช้เพื่อปลดล็อก rank เจ็ดของทุกสายเลยนะครับ และก็รวมถึงการนำไปใช้อัพ talent ต่างๆใน rank เจ็ดด้วย ก็จะใช้ไอ้เจ้าหินรุ้งนี่แหละ ปริมาณที่ใช้ก็ตามที่เห็นนะครับ คือใช้เยอะมากๆ แต่ปริมาณที่เราได้เพิ่มมานั้นไม่ได้เพิ่มเยอะแยะอะไรเลย จึงเหมาะกับช่วง late game ที่เราไม่รู้จะฟาร์มอะไรแล้วจริงๆ คืออัพไอ้ rank หนึ่งถึงหกเนี่ยเต็มทุกอย่างแล้วเท่านั้นนะครับ คือเราไม่กะจะใช้หิน skill ไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว ถึงค่อยมาสนใจถึงตรงนี้นะครับ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญของคลิปนี้ที่เราต้องการปลดล็อกคลาสสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำจบจากนี้ก็คือที่หน้า craft อะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ หมวดเดียวกันเลยเนี่ย หมวดเนี้ยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้วครับ เหรียญดาวนะฮะ วัตถุดิบที่มันต้องใช้ก็คือหินรุ้งสิบก้อนนั่นเองครับ ก็คือเรา craft อันนี้เสร็จมาเนี่ยสิบก้อนเนี่ย ก็คือ craft เจ้านี้ต่อได้เลยครับ อยู่หมวดเดียวกันเฉยๆ ผมแค่พาจุก <laughs> อ่ะ craft ครับ ที่เหลือแค่ก็แค่ไปที่หน้า skill ครับผม ไปที่คลาสสุดท้ายครับ แล้วเอาเหรียญดาวไปปลดล็อกคลาสจบแล้วครับ คุณก็ได้รับคลาสพิเศษลำดับที่ ห้า มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างอันนี้คือของ Scout ก็คือ Corsair นั่นเองนะครับ แต่คลาสพิเศษนี้นะครับ สิ่งที่ทุกท่านจะดูแปลกตาเลยก็คือคลาสพิเศษนะครับ ไม่ได้มี skill ครบ ห้า skill เหมือนกับสายอื่นๆ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเลือกเปลี่ยนคลาสพิเศษนั้นมาเล่นได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยจะมีแค่ดึงเอา skill ของพวกเขานะครับ ไปใช้ในระบบผสม skill ของ Master Class นั่นเอง อย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เลือกใช้ได้แค่ของ skill ของ Rogue Ash Shinobi ตอนนี้ผมสามารถใช้ skill ของ Corsair ได้แล้วนั่นเอง เช่นท่านี้นะครับ Hexen Dropper ขึ้นมาให้ใช้แล้ว หรืออย่างอันนี้นะครับ Quick and Dead อันนี้ก็ของ Corsair ก็มาให้ใช้แล้วเหมือนกัน หรืออย่างอันนี้ครับผมธงโจรสลัด Jolly Roger ก็มาให้ใช้แล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ชี้เฉพาะนะครับว่ามันจะอยู่ในช่อง สอง ช่อง สาม เสมอไป ขึ้นอยู่กับความเก่งของ skill นั้นๆนะครับว่ามันอยู่ในระดับไหนคู่ควรกับการไปอยู่ skill ช่องไหนเป็นหลักนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การอัปเกรด rank ของ skill ของคลาสพิเศษตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับคลาสที่เหลือทุกประการเลยก็คือไล่จากระดับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แต่คลาสพิเศษเนี่ยจะตันแค่ rank สี่เท่านั้นนะครับ และอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยก็คือทุกท่านะครับใช้หินรุ้งอัพหมดเลยนะฮะ ดังนั้นนี่คือโครงการระยะยาวของคุณนะครับ ในการที่หากคุณจะเล่นคลาสพิเศษเนี่ยหิน skill คุณต้องเหลือมากพอเยอะมากๆ ที่จะเอามาทำหินรุ้งเพื่อมาปาใส่พวกนี้เพราะผมบอกได้เลยครับ หากคุณจะปลดให้ครบสี่ rank ของคลาสพิเศษเนี่ยหมดร่วมๆ สองพันห้าร้อย ก้อน เยอะมากๆนะครับ เยอะมากจริงๆ ซึ่งพลังของคลาสพิเศษเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทรงพลังขนาดที่ต้องรีบมาปลดก็ได้นะ อย่างเช่น Corsair เนี่ยนะครับ Corsair เป็นคลาสที่เหมาะกับการเล่นเป็นปาร์ตี้เหมือนกันใน พี ซี เลย ก็คือพลังในการโซโล่ของมันเนี่ยอย่างมากก็คือมี skill Quick ไอ Hexen Dropper มาช่วยให้โจมตีเป็นหมู่ได้ดี แต่อย่าง Jolly Roger เนี่ย อันนี้เป็นท่าธงที่ buff ให้ทั้งปาร์ตี้ครับ ก็คือเอาไปทำเอาไปลงคอนเทนต์เดียวอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ดังนั้นทุกท่านที่เล่น QoS Mobile เนี่ย มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอได้ไอเดียแล้วว่าคลาสพิเศษนะครับ ก็ปลดมาได้ก็อาจจะไม่ได้หยิบมาเล่นด้วยซ้ำเนาะ <laughs> แต่คลาสพิเศษเนี่ยจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาในอนาคตแน่นอน และนี่ก็คือวิธีการปลดล็อกแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบของคลาสพิเศษพวกนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะไม่ยาวเกินไปนะ พยายามทำให้มันกระชับแล้ว ก็ขอตัวก่อนนะครับทุกท่าน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ